รังกระแตแต้แวดกันนะคะ เมื่อกี้นี้แม่เขาเห็นเรานี่ก็เลยบินหนีค่ะ แต่ไม่เป็นไรเรามาดูรังเขา รังเขาเราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะเราแค่ดูเฉยๆ ปกติ หญ้าตรงนี้จะมีการตัดแต่งนะคะ แต่ปรากฏว่าเขามาสร้างรัง เราก็เลยไม่ทำอะไรเนี่ยค่ะ4 ฟองนะคะ4 ใบ น่ารักมากเลยอะค่ะ รังเขานะคะจะอยู่บนพื้นดิน แล้วเขาก็จะมีความแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเอา หินนะคะมาเรียงรอบ สร้างเป็นรังไม่ได้ใช้ฟางนะคะใช้หินก้อนเล็กๆอะค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ เล็กๆเนี่ยค่ะ นี่คือรังกระแตแต้แวดนะคะ อันนี้เป็นครอกที่2แล้วค่ะ ปีที่แล้วมา1ครอกเดือนเดียวกันคือพฤษภาคมปลายเดือน นี่นะคะ4 ใบปกติหญ้าตรงเนี้ย จะมีการตัดแต่ปรากฏว่าเห็นเขามา ทำรังก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะคะรอให้เขาฟักก่อนใช้เวลาประมาณ45 วันนะคะ ถ้าโชคดีเราอาจจะได้เห็นตัวลูกนกกระแตเล็กๆนะคะพอเขาเป็นตัวเขาก็จะเดินวิ่งเล่นอยู่แถวๆนี้ค่ะ แล้วจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ